สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องอีสานพารวยครับมื้อนี้ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็อีกบ่กี่มื้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เฮาก็จะได้ลุ้นกันแล้วนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมาเว้าถึงหวยพญาบึ้งที่กับผมได้ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะครับ
ก็ลองเสี่ยงมือนะครับพี่น้อง
ซึ่งมื้อนั้นกับผมนะครับได้ทำพิธีขอพญาบึ้งนะครับ ก็คิดว่าพ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะได้มึงคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับ
หาสองนะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้าย
และสิ่งที่ผมจะเว้าถึงสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง
เป็นตัวสุดท้าย
เมื่อวานนี้นะครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน หกสาม พี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับ
น่าจะเป็นตัวแรก
ทางรัฐบาลเพิ่นก็มีการออกหวยลาวนะครับ ตามที่พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบกัน ซึ่งหวยลาวนะครับของงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็สิมี
ทางฝั่งของพี่น้องสปปลาวนะครับเลขสี่ตัวก็คือ
เคยทำแล้วก็อาจจะ เข้าบ้างบ่เข้าบ้างนะครับ
สามสองห้าสาม
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ
เลขสามตัวครับสองห้าสาม
ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ต้อง
เลขสองตัวหน้าครับสามสอง
อาศัยพึ่งพานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพานะครับความเชื่อนะครับ
ส่วนสองตัวหลัง ห้าสาม
เพื่อที่จะอยู่รอดนะครับ
นะครับ
พี่น้องครับ
ซึ่งหวยที่ออกของเมื่อวานนี้นะครับของพี่น้องทางฝั่งสปปลาว
นี่ครับพี่น้อง ตามที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ
ก็ตรงกันกับหวยพญาบึ้งที่กับผมได้ไปขอ
เปิดออกให้มึงนะครับ
และได้ลงคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ตามที่พี่น้องทราบกันที่ผมได้ก็คือห้าสามสองเจ็ดหนึ่งนะครับ
ห้าสามสองนะครับพี่น้องตามที่ขึ้นมาในวงกลมแต่ว่าขึ้นมาทั้งหมดหาอันนะครับ
ซึ่งห้าสามสองทั้งสามตัวนะครับก็ไปออก
อีกสองอันอยู่ในอยู่ปากอยู่ปากรูนะครับปากรูที่เพิ่นคาบขึ้นมา
หวยลาวของงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกสามเมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นคาบขึ้นมา
แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็มารอลุ้นหวยรัฐบาลไทยนะครับ
ก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องนะครับ เด้อ
งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม
นี่เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
หกสามนะครับก็ยังมี เจ็ดหนึ่งอีกนะครับ
ถือเขาประการใดนะครับก็จะไปว่ากัน
ที่สิให้พี่น้อง เอฟซีได้ลุ้นกัน
สามตัวที่อยู่ปากหูนะครับ
พี่น้องครับผมขอฝากอีกคลิปหนึ่งนะครับที่พี่น้องนะครับที่กับผมได้ไปขอหวยแม่ตะเคียนทองนะครับ
วงกลมบุรีนะครับพญาบึ้ง นี่ครับตามที่ผมได้เห็นนะครับ
อยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์
ที่บอกพี่น้องอีกรอบนึงนะครับสำหรับสามตัวข้างบนนี้นะครับ
เพราะว่างวดก่อนนั้นผมก็ได้เจ็ดห้ามาเต็มๆนะครับ
คือ
พี่น้องท่านใดได้มึงคลิปดังกล่าวนะครับก็ได้ถูกหวยร้อยเบอร์กันมาแล้ว
พญาบึ้งขาบมาไว้ อยู่ในบริเวณวงกลมที่หมายไว้นะครับวงกลมนี้
สำหรับงวดนี้นะครับผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับสำหรับหวยขอแม่ตะเคียนทองอยู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเลขที่ได้นะครับก็คือห้าสามนะครับ สามห้านะครับ สามห้าแปดนะครับ ซึ่งห้าสาม สามห้าก็ตรงกันกับเลขที่ไปขอพญาบึ้ง ในก่อนหน้านั้นนะครับพี่น้องนะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับลองนำไปพิจารณาเปลี่ยนแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมึงนะครับ ก่อนที่จบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับจาก เอฟ ซี ท่านใหม่ท่านเก่าอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอีสานพารวยนะครับซอยกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ่ว่าจะเป็นงวดนี้หรืองวดหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกับช่องอีสานพารวยกันใหม่นะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับคลิปนี้แล้วอีสานพารวยสวัสดีครับ